สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิริวาเจ้าเก่าครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ครับผมกับ map ตำรวจพุงโตนะในเวอร์ชั่นคริสต์มาสที่จะมาถึงแล้วนะครับผม ใกล้จะปีใหม่ใกล้จะคริสต์มาสแล้วเราก็มาอัปเดตกับตำรวจพุงโตเวอร์ชันลุงซานตาคลอสหน่อยนะฮะ แล้วถามว่าเพื่อนๆของพี่ไปไหนหมดแล้วครับผมไม่ว่างผมมาถ่ายคนเดียวนะครับผมแน่ซึ่งใน map นี้มี2เวอร์ชันด้วยกันครับ เวอร์ชันซานตาคลอสและก็เวอร์ชัน มนุษย์ต่างดาวซึ่งเราโดนจับอยู่ใน เขาเรียกคุกอวกาศ เรามาเล่นที่ซานตาคลอสก่อนดีกว่า Let's go ซึ่งมันจะมีแบบว่าหลายแบบนะมี easy มี hard มีลาวานะครับผม มาลองแบบ แบบ hard ดูสิเป็นไงนะจะหัวร้อนหรือเปล่านะผมเคยหัวร้อนกับระบบ hard ด้วยนะไป แบบ hard third person เลยนะครับ เย้เฮ้ boy เอาละจ้า เขาบอกว่ามีของซ่อนอยู่นะฮะเฮ้ยที่ยิง ลุงตำรวจพุงโต สวัสดีครับลุง ลุงซันตาอ้วนนะลุงซันตาอ้วนไม่มานะ ไป ทางหนีเหมือนกันฮะลุงซันต้า let's go ไป ตรงนี้ยังง่ายๆนะไม่มีอะไรยาก มั้ง ตรงนี้อึบอึบอึบ โอ้ลมพัดด้วยเหรอ คือธรรมดาพอนะลมยังพัดอีกเหรอ ฮึช let's go นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหผมมันระดับเซียนเกมลุงพุงโตแล้วอะ เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะครับ นี่ระดับ hard นะระดับ hard นะ โอ้โห แป๊บเดียวเท่านั้นแหละตุ๊ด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  ไอ้ กดปุ่มดิครับรออะไรเฮ้ยมันหลอกมันหลอก มีหลอกมีหลอกฮึบ ฮึบ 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 โอ้ตรงนี้มีระเบิดด้วยห้ามโดนห้ามโดน ห้ามโดนหยิบประแจมาโอเคเดส เปิด เปิดโอ้ไม่ถึงไม่ถึงเปิด ฮึบ โอเคไปกู ถึงแล้วเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เราเจอลุงซานต้าครับผมลุงซานต้า เฮ้ยลุงซานต้าสวัสดีครับลองไปกดปุ่มนี้ก่อนฮึดวิ่งหนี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 โอ้ทันไหมทันไหม โดนลุงซานต้า จับไปละโดนตอกสวดไป ตอนนี้แหละ กดปุ่มปุ่มกดแล้วนี่วะไปเร็วไปเร็วไปเร็วเว้ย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 ลุงลุงลุงตามมาไม่ทันหรอกลุง ฮ่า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 เฮ้ยลุงมันโดดได้ลุงมันโดดได้ฮึดฮึดอ่าฮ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 ่า อดแดกแล้วลุง <laughs> ไม่จับเราหรอก เฮ้ยโอ้โห my god my gosh ไปลุงตามมาไม่ทันหรอก อันนั้นคือคนที่เล่นจบแล้วแล้วเขามาป่วนนะฮะ เล่นจบแล้วจะมาป่วนอีกนะ Let's go ผมว่ามาทางนี้ก่อนทางนี้มาทางนี้แล้วก็เดินมานี้มันจะง่ายกว่าหน่อยมันจะง่ายกว่าหน่อยชึบเฮ้ย หัวติดอ่ะ มาแล้วครับเรียบร้อยอะไรกันเขาทำอะไรกันข้างใน ตีกันทำไม ตีกันทำไมปล่อยเขาตีกันฮะ แค่นี้ยังสามัคคีกันไม่พอ ต้องมาตีกันอีก โอ้ตรงนี้อะไรอ่ะ โอ้ยเราต้องเข้าไปตรงนั้นนะ ทางไหนเข้าได้อันนี้ไม่ได้อันนี้เราต้องไปหาพลั่วหยิบพลั่วมา โอเค ไปลุยขุดชุบปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ห้องนี้อะไรโอ้ห้องนี้เหม็น โอ้เหม็นเขียว ขุดขุดขุด โอ้ยลาวา อึบ อึบ อึบอึบนี่อะไรนี้ขึ้นยังไงเฮ้ยเราโอ้มันมีขึ้นอย่างนี้ด้วยเหรอ ไอ้ย่า เฮ้ยจะโหยเอา แล้วไปไงโอ้ต้องโหดไปอย่างนี้เหรอ โอ้ลาวามันจะพุ่งใส่เรา Let's go โดดลง เอ้าถูกแล้วต้องโดดลงถูกแล้ว ถ้าเกิดไม่โดดลงนี่คือลงบ่อลาวาเลยฮะเพราะฉะนั้นต้องโดดลง เข้าปากไปปากผี ตรงนี้โดดโดดโดดอะไรอ่ะอุ้ย เหมือนมีอะไรกิ้งมานะ อุ้ยมีก้อนหิน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ว้าว กล่องของขวัญนี่เรายังไม่เจอเลยฮะ ไม่สนเลยเอาผ่านก่อนเอาผ่านก่อน วิ่ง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 อย่าเพิ่งมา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 โอ้ ทันอยู่ไปดีกว่าไม่งกนะฮะไม่ไปเก็บตังค์นะตรงนั้นเหมือนเป็นกับดักนะ ขึ้นมาเจออะไรไหมครับขึ้นมาเจอที่คุมขังของ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตำรวจอัศวินอยู่อ่ะ เราต้องไปตรงนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยอย่ามาอย่ามา โอ้ แม่ คือเราต้องทำการเปิดอันนี้ก่อนครับเปิดประตูก่อนเราถึงจะสามารถหนีมาได้ให้มันเดินแบบนี้ก่อนเราเดินแบบนี้แล้วเราวิ่งไป let's go อย่ามาอย่ามาอย่ามา เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ฮ่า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 โอ้ยนิดเดียวเสียวเหลือเกิน โอ้ตามถึงนี่เหรอ โอ้ก็ตามมาถึงข้างในเลยอะ มันโหดมากอย่างนี้ไง ต้องไต่เชือกไป อุ๊บ ขึ้นมาข้างบนแล้ว เอ้ย ไอ้ยา ยากจริงๆเลย แค่ธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว เหมาะสมกับโหมด hard จริงๆ เฮ้ยอ๋อโดนเป็นงั้น ได้รู้ trick รู้ trick รู้แถวรู้ trick รู้กิ๊กรู้แกวรู้ trick รู้กิ๊กรู้แกว รอบเนี้ยได้ เราก็โดดไปอย่างงี้ ฮึชไอ อึชไอ ฮึชไอ ฮึชไอโอ้เรียบร้อยครับอ่ะผิดทางนู้นเหรอทางนู้นเหรอ โอเค ฮึชไอ สูงไป อ้าวโอเคมัน save ให้แล้วดีจัง เฮ้ยเรียบร้อยครับ เราควรอ๋อปีนขึ้นข้างบนนั่นเหรอ หรือยังไงอะ ปีนขึ้นใช่ไหมโอเคปีน คือ เราต้องมาวิ่งอีกแล้วนะฮะไปลุยได้กระป๋องมาหยิบ สุดยอด ซูเปอร์ ซูเปอร์ ซูเปอร์อ่ะล่วงเลย ไปซูเปอร์ หัวโจ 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 ลาลาลา เฮ้ย หัวโจ อ๋อโอ้ยหุย ตรงนี้มันปาด โอ้โหมียาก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  ยากครับยากครับ ไม่มีง่ายฮะตรงนี้ไม่มีง่าย เมื่อเราเล่นโหมดยากแล้วเราก็ต้องเจออะไรที่มันยากยาก วิ่งไป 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 วิ่งไปอืดวิ่งไปอ้า อ้วนโจ ดูโยด ผ่านมาได้ไง เก่งจริงๆเลยว่ะ ผมไม่เก่งจริงเลยนะ <laughs> อันนี้อะไรนะ ห้องนี้โอ้โห ตรงนี้ต้องโดดนะครับ เอ้าต้องเอาบันไดมาเหรอ โอ้ต้องเอาบันไดมานะ ต้องไปไงอะเปิดตูงี้เหรอโอเคมีคันโยกสวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เราต้องเอาบันไดไปวางครับปั๊บ เดินดีๆเดินดีๆ บันไดโดนเลเซอร์ได้ไม่เป็นไรฮะแต่เราห้ามโดด ตรงเนี้ยมีปัญหาละ มันโดดเตี้ยมันโดดเตี้ยนะฮะมันโดดเตี้ย โดดเตี้ยโดดเตี้ยโอเคได้อยู่วางบันไดนี้ โอเคอะไร อึ๊บโอ้นี่ไงนี่โอ้โหโห เฮ้ยจะโหฮ่าฮ่า เฮ้ยจะโหโหฮ่าฮ่า โอ้โหฮ่าฮ่าโอ้ฮ่าฮ่า โอเคปึ๊บ ขึ้นได้แล้ว ทางลมฮะโอ้ย ย้อนสวนเขาเรียกว่าสวนเลนสวนลมไป ตึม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  โอ้โหมันง่ายจริงๆเลยว่ะ ได้อย่างงี้สิ ผ่านตลอดเลยอะ ละตรงนี้แหละ มันเริ่มไกลแล้วเริ่มยากหรือเปล่าจ้า เอาใหม่ หรือเปล่าโอ้ยระเบิดมีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยอ่าฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อุ้ย อุ้ย ไม่ห่วงเงินและไม่ดีกว่าให้เราทำการปิดวาล์ว ว้าวนี่โดดไปเลยครับผมเราระดับสุดดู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 โย้ยเกือบล่วง ขับหลังหัน หันขวานี่หันขวา ปิดวาล์วนู้นด้วยโอเค โอเค ตายจ้ะ เราโดดแบบนี้เลยครับเพื่อความรวดเร็วนะ โดดอย่างนี้เลย ตายช่างมันฮะฮือจ้วฮะนี่แล้วเราก็ตายใหม่เอ๊ะ อ๋อไม่ต้องโดดฮะเสียลงเวลานี่เขาเรียกว่า genius <laughs> เขาเรียกว่า genius ขึ้นทางนี้กับ อึ๊บโอ้ว้าว แล้วก็โดดไปทางซ้ายเฮ้ยมีกล่องของขวัญ หนึ่งกล่องมันคืออะไรไม่รู้อะแต่เก็บไว้ก่อน ตับตุ่มตับตุ่มตับตุ่มตับไม่มีคนเลยฮะเพราะว่าเล่นโหมด hard อะคนมาไม่ไหวฮะ เอาละเราต้องวิ่งแล้วนะ วิ่ง สีเหลืองโดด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  สีเหลืองโดดสีเหลืองโดดจัดไปทางนี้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 จัดซะโอ้ what theฮะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้โหรอบเดียวผ่านครับผมให้มันได้อย่างนี้สิครับพี่น้อง ไอ้ตรงเนี้ย ลำบากเอาละ ฮึช เฮ้ยทีเดียวลงโอ้โหมันจะอะไรขนาดนี้นะครับพี่น้องครับ มันจะง่ายเกินไปแล้วนะโอ้โหเราถึงคาเฟทาเรียแล้วฮะ ตรงนี้เราสู้เขายังไง เราต้องไปเอาปืนก่อนฮะ อูซูก้า เอาละฮะเราต้องสู้กับการีเชฟนะฮะการีเชฟการีเดอะเชฟนะฮะ โอ้ยโอ้ยมันปลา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  มันปลาของไส้มันปลาของไส้ มันปลาของไส้นะ โอ้ยตีเหรอตี นี่โอ้มันตีจนตาย ไม่เป็นไรรอบนี้เรามีแล้วมีของแล้วมาไอ้หนู ลุงลุง ลุงลุงตายตาย เรียบร้อยครับหงายท้องไปสิครับโอ้โหลุงระเบิดด้วย <laughs> เหมือนลุงเชฟคนก่อนฮะ ไป ตรงนี้น่าเป็นทางลาดลงฮะสไลเดอร์สไลเดอร์ ใกล้ถึงบอสแล้วนะขอให้ถึงบอสแล้วเร็วโอ้โหนี่ครับ ตรงนี้นี่เอง เมื่อไหร่ถึงบอสนะอยากสู้กับบอสแล้วนะ เป็นลุงซานต้าหน้าขี่อ่ะขี่กวางว่ะขี่กวาง นี่ไง เอาละฮะไอ้ตรงนี้แหละที่ยาก โอ้โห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  ดึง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 โอ้โหผ่านแล้วครับผมมันง่ายจริงแต่มัน easy easy นี่ตรงนี้อะไรครับโอ้เราต้องเอานี้ไปต่อนะ ได้หรือเปล่า แผ่นกระดานไม้ไปต่อนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ easy ว้า อย่างเศร้า มา ต่อไหม โอ้ no โอ้ โอเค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  รู้แล้วมันต้องต่อแบบพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะอย่างนี้ เมื่อกี้ผมไม่เป๊ะ โอเค ไปสู้กับบอสด้วยแผ่นเหล็กหนึ่งอัน มาแล้วครับเอ้า ไม่ซานต้าเราเป็นนั่นแล้วล่ะเป็นตำรวจขี่อะ ซานต้าไปไหนอะซานต้าหายซานต้าหายนะครับกลายเป็นตำรวจขี่รถยนต์แล้ว มาตำรวจคุณตำรวจเอาแขนพังไปข้างก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เออเรียบร้อยครับไปหนีดีกว่า เอาซูซู ซานต้า ซานต้าตัวหนึ่ง ไปโก เปิดไฟไซเรน ตึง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 เฮ้ยปั๊มแก๊สปั๊มแก๊ส นี่ปั๊มแก๊สนี้แวะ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 เขาบอกให้แวะเขาบอกให้แวะ อันนี้มีอะไร อันนี้มีอะไรครับ อุ้ย โอ้ขยะว่ะขยะว่ะแล้วนี้อะไรครับ โอ้ เราต้องต่อขยะเข้าไปนี้โอเคโหมันแบบตอนจบยังไม่แบบว่าปีนบันไดธรรมดาขึ้นไปนะ เราต้องเอาขยะกองโต ไปต่อด้วยนะที่จริงเอารถไปต่อได้นะรถไปจอดแล้วเราก็ขึ้นไป โอ้ เราแค่เอารถไปจอด แล้วก็กระโดดขึ้นรถง่ายๆเลยนะแต่ว่าเรา ไม่ทำยังไงล่ะเพราะว่าเราจะทำแบบว่าตามข่าวนิดนึงนะ ฮึบ ฮึบ สบายสบาย ไปกันลุยจ้า ฮึบ ฮึบ ฮึบสืบอ่าฮะ โอ้ ไปขึ้น โอ้ ไปหาลุงซานต้าลุงซานต้าอยู่ไหน ซานต้าไม่อยู่ซานต้าไม่อยู่ซานต้าไม่อยู่ วิ อ๋อไม่มีคนขับด้วยเป็นโดรนเหรอ ฮะใครขับให้เรา กลายเป็นตำรวจเองนะฮะโอ้โหในอนาคตนี่ฮะเอเลี่ยนฮะเอเลี่ยนพุงโตฮะแล้วก็มี map อื่นๆอีกมากมาย ที่เราจะต้องเจอกันนะ โอเคครับส่วนวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฮะต่อไปเราจะไปอยู่ที่ ดาวอังคารกันเราจะหนีหลบหนีออกจากเอเลี่ยนพุงโตกันครับผม ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายไปเข้า warp เข้า warp ไปจะโดนอะไรครับผม วิว โดนจับ